แมทภีรนีย์กับลุควันพักผ่อนโสดแล้วจะแซ่บแค่ไหนก็ได้ หลังจากที่เป็นข่าวความสัมพันธ์สะบั้นมากว่าครึ่งปีนะคะ เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบชัดๆให้ขาเผือกได้จบเรื่องกันว่า ใช่จ้ะเลิกจ้ะเดินสวยๆออกมาเอง ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว พยายามปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่มันไม่ได้ก็ต้องทางใครทางมัน แต่ยังเป็นพี่น้องมีความหวังดีต่อกัน ไม่ได้เลิกรากันด้วยไม่ดีโดยก่อนหน้านี้ได้มีคนสังเกตเห็นว่าสาวแมทไปเที่ยวญี่ปุ่นเพียงลำพังกับแก๊งเพื่อน ไร้เงาแฟนหนุ่มสงกรานต์แถมยังทำสีผมอ่อนแบบที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน เพราะที่ผ่านมาแมทนั้นมักจะปรากฏภายในลุคผมยาว สีน้ำตาลเข้มสลวยสวยเก๋ แถมแมทยังเดินหน้าปรับลุคใหม่ ด้วยการหั่นผมสั้น ผมบ๊อบสวยเก๋ไม่เบา น่ามองสุดๆ ล่าสุดนางเอกสาวมากความสามารถนะคะ ก็อวดหุ่นแซ่บสุดปัง แบบมองไกลๆก็เห็น แต่ออร่าความเซ็กซี่นี่ต้องบอกว่ามาเต็มค่ะ จะสวยและแซ่บแค่ไหนไปชมภาพกันเลยค่ะ